เกม Minecraft กับผมอีกเช่นเคยวันนี้เราจะลอง mod ที่มันแหลกๆขี้เคียจสัสๆมั่ง มา mod อันนี้กูไม่รีวิวให้นะ แต่อันนี้ โคตรแหลกจัดๆเลย ไปสู้กับบอสใหญ่ตัวนี้มีคาถาฮิลอยู่ แหลกจัดๆอะ นี่ขนาดใช้หน้าไม้นะ ไปกองทหารม้า เอาเฮียไม่ไม่ติด ป้องกันในเมืองนะ เอาลงไปเลย กูพยายามครับพี่น้อง เราจะกว่าแบตกูจะสามห้า คลิปหน้าทำนี่มาครับยี่สิบวันฉลองยี่สิบซับ โอ้เฮียรถแตกเลย นี่ที่บอกไอ้เฮียมึงอย่าออกมาดิ <laughs> มาเดี๋ยวกูต่อสะพานให้ สัตว์ ผมเตรียมทัพฝั่งนี้ก่อน มา Villager Cannon มันจะเล็งโดนหรือเปล่าวะ ลองดู โอ้เฮียไม่มาเลยว่ะ ดูดิมันจะตายไหมเฮียเลือดคิวขึ้นแหละ กูรู้แล้วต้องจัดทัพใหม่รีเซ็ตเป็นวอเตอร์ลูแล้ว นี่เลย <coughs> แป๊บขอเราทำการเสกแป๊บสักครู่ มาเราจะไปเสกตรงกลางวัตเตอร์ลู แป๊บใส่วิ วิลเลจเจอร์ปืนใหญ่แป๊บ ไปกูจะเอาศูนย์กลางตรงนี้แหละ <coughs> เริ่มได้ เชี่ยเข้าแต่วอเตอร์ลูตลอดเลย โอ้แป๊บเดียวเองโคตรบอทที่หายเลย ไม่สิ อะไรเนาะ แป๊บ <coughs> กูหาเส้นแมงมุมก่อน เออ นี่ไงเหี้ยของเยอะชิบหายเลยสัตว์เอ้ย <coughs> พร้อม ชิบ <coughs> เชื่อได้ไง โอ้โห รถอย่างไวเลย ใครเหยียบมึงโดนกับดักมรณะแน่ เออ โดนอยู่ โอ้โหเฮียเยอะชิบหาย สัตว์ เดี๋ยวกูพามันมาวัตรูแป๊บได้ใช้เหยื่อล่อ เชิญชมเต็มอัตราเหี้ยหกตัวแล้ว ไปต่อแนวนโปเลียนต่อ แหลกไม่แหลกกูไม่สนนะ แป๊บเดี๋ยวกูตั้งส <coughs> ตั้งสามแถวก่อน สามแถวคูณสองนั่นแหละแต่มันไม่เป็นระเบียบหรอก บังเกอร์ปืนใหญ่ไอ้เหี้ย แม่งเหมือนบังเกอร์ปืนใหญ่เป๊ะเลย แป๊บกูจะ spawn ค่าทับ คิว แอน อี เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปชาร์จแบต E ไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ แป๊บนะกูจะทำอะไรโมเมนต์อะไรไปนึง โหเฮียสามสิบไปนะ เออสองตัว บังเกอร์ปืนใหญ่ แป๊บเฮียบังเกอร์กูโลก เออ สำหรับวันนี้ก็ขอ <coughs> โอ้ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แป๊บทำหน้าปกคลิปก่อน บายทุกคนบ๊ายบาย